สวัสดีตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวสิมาถึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่น Bangkok Asset ค่ะ
พี่โบ Bangkok Asset ค่ะ วันนี้เราเจอกันที่โครงการ
ลภาวัน 9
ลภาวัน9ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะอยู่ที่โครงการนี้กันนะคะโครงการนี้ตั้งอยู่ตรงทำเลไหนคะพี่โบ
โครงการนี้นะคะเชื่อมต่อกับเส้นทางหลายเส้นทางเลยนะคะ ก็จะได้แก่เส้นทางของถนนราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ถนนชัยพฤกษ์นะคะ ตัดออกสามารถออกไปปทุมธานีนะคะ หรือวงแหวนรอบนอกได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกและถนน 345 ค่ะ และนอกจากที่จะใกล้ของการเดินทางหลาย ๆ ที่นะคะ ออกได้หลายเส้นทางแล้วเนี่ย เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ได้แก่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็โรงเรียนนะคะสำหรับห้างก็จะมีห้างใกล้ ๆ เราเลยนะคะ ก็คือไม่ไกลนักก็คือเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
และอีกห้างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะคะ ใกล้ ๆ เลยนะคะ ก็คือโฮมโปรนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนการศึกษานะคะก็จะมีในส่วนของโรงเรียนนะคะ ที่ใกล้ของเรามากๆก็คือเดลล่าอินเตอร์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะ ออกจากหมู่บ้านเราไม่ไปไม่ไกลนักนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะจากหน้าโครงการนะคะ ก็จะเข้ามาในส่วนของตัวบ้านเนี่ยไม่ไกลเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะ
มีคำถามมาถามนะคะว่า
มี อะไรยังไงเดี๋ยวยังไม่พูดค่ะน้องนุ่นค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้นะคะติดตามไลฟ์เรานะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงไลฟ์จบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามนะคะ เพื่อให้ทุกคนร่วมสนุกนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามไลฟ์เราอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อุ้ยแต่เรามาทั้งทีแล้วว่าเราจะแบบคำพูดธรรมดาเหมือน MC คนอื่นๆเขาว่าไม่ได้หรอกน้องนุ่น
ใช่สำหรับพี่โบต้องพิเศษกว่านั้น
ต้องเลิศต้องเลิศเลิศค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับคนที่ติดตามไลฟ์เรานะคะ แล้วก็ ร่วมสนุกนะคะ ขอคำพูดสวยๆเก๋ๆสำหรับเราสองคนนะคะ เป็นอารีนา
ค่ะความเลิศของแม่คืออะไรคะ
บ้านสวยแล้วกันนะคะ เราให้เครดิตวันนี้เลยบ้านสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ด้วยพิธีกรแซ่บๆนะคะ ขอเป็นคำว่าบ้านสวยฟาดมากแม่ค่ะ
แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
อีกทีนะ บ้านสวยฟาดมากแม่ค่ะใครที่ดูตอนนี้นะคะ
บ้านสวยฟาดมากแม่ค่ะ
ขอช่วยพิมพ์มาให้เราหน่อยว่าเป็นการร่วมสนุกกันเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
เป็นกำลังใจให้ ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อจะให้รู้นะคะ หัวใจมีนะ กดไลค์กดไลค์หัวใจมาได้นะคะกดหัวใจมาได้นะคะ
กดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสวัสดีคุณปัญญาค่ะ
โอ้ยวันนี้โอ้ยเราไม่คิดนะว่าบ่าย 3เวลานี้จะมีคนดูถึงนี่จำนวนผู้คน่ดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วค่ะแต่บ้านไม่ร้อนเลย
ทำไมบ้านไม่ร้อนแล้วน้องนุ่น
บ้านนี้ทิศดีค่ะ
ทิศไหนเอ่ยทำไมถึงแดดไม่เข้า
ทิศเหนือค่ะทั้งวันนี้ไม่มีแดดเลย
เรามาเตรียมตัวตั้งแต่ตอนกี่โมงบ่ายโมงกว่าๆได้
บ่ายๆใช่บ้านล่มทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากบ้านร่ม
สำหรับทิศเหนือเนี่ย
นอกจากบ้านร่มแล้วก็จะได้เรื่องของมีลมนะมีลมเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่หาทิศมงคลอยู่ทิศนี้ก็เป็นหนึ่งในทิศที่มงคลนะคะ
ก็จะเป็นทิศต้นๆเลยที่คนหากันนอกจากรองลงมาจากทิศใต้นะคะ ซึ่ง
ใช่
ทิศใต้เป็นทิศมหาเศรษฐีนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนทิศเหนือก็เป็นทิศเศรษฐี เศรษฐีและกำลังจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตข้างหน้า
ค่ะสำหรับตัวลภาวันนะคะย้ำในตัวโครงการสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วจะทราบดีว่าอยู่ในถ้าพูดถึงซอยกรมที่ดินเนี่ยจะนึกออกเลยว่าลภาวันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับกรมที่ดินบางบัวทองค่ะแล้วก็ใกล้กับตลาดบางบัวทองส่วนใครที่จะใช้รถไฟฟ้าสามารถเอารถไปจอดที่อาคารจอดและจรของสถานีแยกบางพลูได้ค่ะ
ค่ะ อุ้ยแป๊บเดียวคนมาถึง70กว่าแล้วว่าน้องนุ่น นี่อาจจะเป็นเพราะผลบุญหรือว่าความสวยงามของเราทั้งสองคน
ค่ะเมื่อเช้าทำบุญด้วยอะไรมาคะเนี่ย
นะคะ มันเป็นผลบุญจากบุญเก่าค่ะ
อ้าวมันก็ใช้ยังไม่หมดเหรอคะ
ปีตอนนี้พี่กำลังสร้างบุญใหม่รอเกิดชาติหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเอาจ้ะ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปที่ตัว
สเปคบ้านเลยบางคนดูแล้วเอ๊ะบ้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่น้องนุ่น
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กัน พื้นที่ตารางวานะคะ 54.7 ตารางวาค่ะ เนื้อที่ใช้พื้นที่ใช้สอย 280 ตารางเมตรค่ะ
โอ้โหกว้างเกือบ 300ตารางเมตรใหญ่มากๆนะคะ
ใหญ่มากๆใช่ค่ะ เนื้อที่เกือบ
กับ
300 ตารางเมตรเลยใหญ่มาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่าทำไมมันถึงใหญ่ถึงกว้างขวางขนาดนี้นะคะฟังก์ชันเป็นยังไงทำไมถึงดูแบบใหญ่กว่าเหมือนจริงๆนะถ้าถามพี่อ่ะขนาดพื้นที่ประมาณนี้บ้านต้องประมาณ70วาขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
60-70 วาขึ้นถึงจะได้พื้นที่ขนาดนี้แต่อันเนี้ย
ใช่
ในพื้นที่ 54.7 ตารางวาถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ซึ่งแบบทำให้ได้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆนะคะ
พื้นที่ใช้สอยเยอะแล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ไว้ให้ได้พักผ่อนสายตาอยู่ค่ะ ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะขอกำลังใจจากเราด้วยนะคะพิมพ์มาหาเรานิดนึงนะคะบ้านสวยฟาดมากแม่แล้วก็ขึ้นแฮชแท็กให้เรานิดนึงค่ะผู้นำบ้านตกแต่งใหม่ค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกกลุ่มไหนๆก็ตามทีนะคะอย่าลืมแชร์เข้าไปในกลุ่มนะคะเพื่อแนะนำสิ่งดีๆนะคะบอกต่อไปกับเพื่อนร่วมกลุ่มของเรานะคะโอเค
ค่ะ เหมือนบอกบุญนะคะ
บอกบุญใช่ค่ะบอกบุญ
ใช่ค่ะบอกบุญ
และตรงนี้นะคะตรงนี้น้องนุ่นขาเข้ามา
ตรงนี้นะคะ เราอยู่กันที่พื้นที่ลงรถนะคะ อันนี้ไฮไลท์เลย
ที่จอดรถนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นบ้านเดี่ยวนะคะมีที่จอดรถถึง 4 คัน แล้วก็ที่สำคัญคือจอดในร่ม
เนี่ย ใช่ก็นี่คือสิ่งแรกเลยที่เราเห็นก็คือปกติแล้วเนี่ยอย่างเมื่อเขาก่อนนะคะพี่ไปไลฟ์สดอยู่ที่เดอะซิตี้นะคะพื้นที่บ้านใกล้เคียงกันเลยแต่จอดรถได้แค่2คันเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่อันนี้
นะคะ
4 คันสบาย หรือจะจอด 2 คันด้านหน้าก็มีพื้นที่เหลือ
ใช่นี่ก็เริ่มต้นที่แรกก็ใหญ่แล้วนะ
ใช่ค่ะคุ้มมากๆ
เพราะฉะนั้นตอบรับสมาชิกที่อยู่กันหลายๆคนในบ้านหลังนี้นะคะเพราะฉะนั้น4คันนี้ถือว่าดีเลยไม่ต้องไปจอดหน้าบ้านให้มันเกะกะแบบเส้นทางที่ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องรับรองและก็ฟังก์ชันภายในบ้านนะคะว่ามีอะไรเด็ดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าติดตามต่อไปนะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีส่วนลดแจกให้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อและเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเรารอให้คนถึง อีกสักพักหนึ่งละกันเดี๋ยวเราจะเฉลยราคานะคะซึ่งแบบพอทราบราคาแล้วจะรู้ว่ามันว้าวแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อย่างนี้เราเข้าไปในตัวบ้านกันนะคะ
ค่ะ เราพยายามหนีตากล้องนะคะ เพราะว่า <laughs>
<laughs> พอเห็นความงามของแม่
กลัวเห็นความงามนะคะเปล่ากลัวเห็นรอยเหี่ยวย่น
<laughs>
<laughs> สำหรับสนนราคาบ้านหลังนี้นะคะราคาเก๋ๆเลยนะคะ
ค่ะ เหมาะกับวัยของคุณแม่มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 4.19 ล้านบาทเท่านั้น
ค่ะ
และยังไม่พอเรามาทั้งทีแล้วจะขายราคานี้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ เราต้องมาพร้อมส่วนลดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นส่วนลดวันนี้เรามีส่วนราคาส่วนลดเพิ่มเป็น 200,000 บาทนะคะจากราคา 4.19 เป็น
3.99 ล้านบาทค่ะ
โอ้ราคาดีมากๆน้องนุ่นขา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอทุกคนพิมพ์มาให้เราหน่อยนะคะเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามานะคะจะได้ทราบราคานะคะพิมพ์เข้ามาว่า
ค่ะ
3.99 ฟาดมากแม่
ค่ะ
3.99 ฟาดมากแม่นะคะ
แฮชแท็กผู้นำบ้านตกแต่งใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
3.99 นะคะฟาดมากแม่ เดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นกันนะคะ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือในส่วนของโถงนะคะ โถงห้องรับรอง
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอย่างที่หลังอื่นๆก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของโถงรับรองเป็นระยะแค่ประมาณนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เท่านั้น
ใช่ ค่ะ
แต่สำหรับหลังนี้ใหญ่จริงๆ นี่เลยพื้นที่ทั้งหมดนี่คือโถง
ใช่ ยาวไปสุดเลย
ความกว้างความยาวประมาณ
วัดแล้วประมาณ 7 เมตร
7 เมตร ซึ่งได้พื้นที่ที่กว้างมากรับรองแขกก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่
อาจจะจัดเป็นฝั่ง
หรือใคร จะกั้นก็ได้กั้นเพิ่มเป็นห้องด้านล่างก็ได้เผื่อใครไม่อยากขึ้นข้างบน
ทำเป็นห้องทำงานได้นะ
ใช่ห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ได้หมด
ก็คือ ใช่ก็ขึ้นเป็นในนี้ค่ะกรอบสเลดนะคะ เป็นกระจกบานเลื่อน แล้วก็ตรงเนี้ยทำเป็นมุมทำงานก็ได้ เพราะว่ามันก็จะมีเชื่อมต่อกับประตูด้านข้างนะคะ
ใช่เปิดรับลมด้านข้างได้ส่วนตรงนี้ก็นั่งเล่น
ก็เป็นสัดส่วน ใช่เป็นสัดส่วนและส่วนต่อมานะคะ
ค่ะ ลงตัวมาก
ก็จะได้ส่วนของนี่เลยนะคะ มุมทานอาหารก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง
ๆค่ะ
นะคะ เราสามารถกั้นได้เช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดบางคนไม่ชอบแบบเฮ้ยมันเกะกะไปหมดอะโล่งๆแบบนี้ก็สะดวกดีก็ดูสบายตาดีนะคะ
ค่ะ ใช่หรืออยากจะแบ่งโซนไม่ให้แอร์เข้าก็ตรงนี้ก็กั้นได้เลย
ลูกค้าน่ารักมากบอกให้ทำอะไรก็ทำดูดิ 3.99 ฟาดมากแม่
<laughs> ฝันมากแม่โอ้โห
น่ารักมากๆค่ะสมแล้วกับเป็นแฟนเพจของเพจ Bangkok Asset นะคะบางคนนี่ก็ติดตามเรามานานแล้วนะ
ใช่ค่ะแฟนตัวยงทั้งนั้นเลย
ก็ ใช่ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ให้ร่วมสนุกนะคะขอหัวใจรัวๆให้เราอีกทีหนึ่งได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ของรางวัลเราเป็นแก้วกับล่มค่ะ
ค่ะ จำนวนกี่รางวัลคะ
10รางวัลค่ะอย่างละ10รางวัลค่ะ
งั้นพี่ทายคำถามก่อนดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ก่อนที่สมาชิกเขาจะได้ไปเรียกเพื่อนเรียกใครมาร่วมสนุกนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโบนะคะมีคำถามให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะคำถามก็คือ ระยะทางนะคะจากหน้าโครงการมาถึงตัวบ้านหลังนี้นะคะมีขนาดระยะทางเท่าไหร่คะ
ใช่
กี่เมตรใช้คำว่าเมตรกี่เมตรใกล้มากๆเลย
เมตร
ใบ้หน่อยไหมใบ้หน่อยไหม
อ๋อเท่าตารางเมตรบ้านนะคะใบไปไหมคะ
ใบ้เยอะไป
<laughs> ใบเยอะไปเหรอ
หลักร้อยอะให้บอกเลยหลักร้อยค่ะพิมพ์กันเข้ามาค่ะเท่าไหร่
ใช
คนที่จะได้รางวัลนะคะก็ต้องทำครบตามกติกานะคะก็คือ1นะคะพิมพ์คำตอบมานะคะขึ้นแฮชแท็กนะคะผู้นำบ้านตกแต่งใหม่พร้อมกับแชร์เข้าไปในกลุ่มหรือว่าเป็นสาธารณะนะคะก็จะถือว่าทำครบตามกติกานะคะเดี๋ยวท้ายไลฟ์นะคะเราจะเฉลยให้ฟังอีกทีนึงนะคะ
่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะเราจะไปต่อกัน
ได้ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันที่ครัวค่ะ
ห้องครัว แม่ผีเรือนอย่างเรา
ค่ะแม่ผีเลี้ยงเชิญเลยค่ะ
<laughs> แม่สีเรือน
<laughs>
ก่อนจะไปเดี๋ยวน้องนุ่นเปิดตรงนู้นสิ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกลงรถนะคะสำหรับใครที่แบบซื้อข้าวมาที่บ้านเนี่ยสามารถลงจากรถแล้วเข้าครัวได้เลยไม่กระทบพื้นที่ใช้สอยคนที่นั่งเล่นอยู่
ก็คือขนของเข้ามาในครัวได้เลยนะคะแล้วสุดต่อมาตามมาเลยค่ะ
ใช่
ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปกติเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ครัวแล้วเนาะแต่หลังนี้อย่างที่บอกว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะ พิเศษกว่าก็คือมีมุมเป็นมุมอเนกประสงค์ในส่วนของห้องครัว อาจจะทำเป็นมุมเตรียมอาหารนะคะ เพิ่มเติมเป็นเคาน์เตอร์เตรียมอาหารฝั่งนี้ก็ได้
ใช่
นะคะ หรือว่าเป็น วางตู้เย็นนะคะ เป็นมุมซักเป็นรีดผ้าก็ได้นะ
ใช่หรือเก็บของก็ได้สำหรับแบบเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์กันเยอะจะสต็อกของวางของตรงนี้ก็วางได้
ซัก โอ้ เป็นคนที่แบบ very good มาก เยี่ยม very good
ยอดมากแม่ ไป อันนี้เดี๋ยวเราไปกันที่อันนี้เคาน์เตอร์ครัวเราก่อให้ใหม่นะคะ
ห้องครัว ทำขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ใช่นี่เป็นดีไซน์ของบางกอกเลย
ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ตัวนี้ก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแผนกล้องไปด้านนู้นหน่อยนะคะ
ค่ะ
ระยะยาวไปจนถึงนู่นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวทั้งหมดเลยใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากจะจัดสรรยังไงลงตัวหมด
ใช่
ค่ะตรงนี้ก็ จะเป็นจุดวางเครื่องซักผ้าที่เราเดินจุดวางเครื่องซักผ้าไว้ให้แล้วส่วนประตูด้านนี้ถ้าทำครัวหนักมีควันเยอะเปิดออกได้เลย
ใช่ค่ะ ก็ ไม่ต้องไปติดเครื่องดูดควันให้ต้องเจาะต้องอะไร ก็อย่างนี้ก็สะดวกสบายดี
ใช่ ใช่ประหยัดด้วย
นะคะใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อไปเดินรอบบ้านได้
ใช่ค่ะ
นะคะ โอเค ในส่วนต่อมา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะคะทายเส้นทางบ้านมานะคะ ระยะทางจากหน้าโครงการจนถึงบ้าน แห่งนี้นะคะ มีขนาดระยะทางเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะมีคน
โอ้ยพี่โบเราถามง่ายไปไหมอ่ะ
ตอบถูก
ลูกค้าตอบถูกหมดแล้วอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเกิดตอบมาเสร็จแล้วกดไม่กดแชร์
ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ก็
ไม่ให้นะคะบอกเลยไม่ให้นะคะ
แอดมินไม่ติดต่อนะคะ
ไปเลยค่ะ ในส่วนต่อมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปขึ้นชั้น2เลย
ให้กล้องขึ้นไปก่อนไหม ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวทักทายกับคนที่เพิ่งมาใหม่ด้วยโอ้ตอนนี้
อ๋อพี่โบคะมีห้องน้ำค่ะด้านล่างเราลืมห้องสำคัญไปเลยห้องน้ำด้านล่าง
อ๋อใช่ใช่ พอดีพี่ระบบขับถ่ายยังดีอยู่พี่ก็ลืม
อ๋อไม่โอเคไม่ค่อยสนิทกัน
โอเคไปค่ะ ต้อง
ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาที่ห้องน้ำนะคะ ส่วนห้องน้ำนี้จะปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นจรดฝ้าค่ะแล้วก็จะมีจุด shower ไว้ให้สำหรับเผื่อมีเพื่อนมาเยี่ยมอะไรเงี้ยจะอาบน้ำด้านล่างก็สะดวกค่ะ
โอ้ ตอนนี้นะคะเราอยากได้สัก80คนนะคนดูคนติดตามอะค่ะตอนนี้ตัวเลขหายไปเนาะอาจจะเป็นเพราะแชร์กันน้อยไหมอะ
<laughs> มีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะ
อาจจะ มีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
มีเพื่อนมี ค่ะมีหลานบอกหลานค่ะ
นะคะ บอกว่ามาดูไลฟ์ดีๆกับเราสองคนนะคะ MC
ใช่ค่ะ
นะคะที่แซ่บ
บ้านดีต้องบอกต่อค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ
ค่ะ
ตามมาค่ะ นู่นตามมาค่ะพี่ต้องรีบเดินค่ะเพราะว่าตากล้องก็ชอบแบบชอบถ่ายพี่ดูอ้วนนะคะจริงๆพี่เป็นคนตัวเล็กมาก
ค่ะพี่โบแค่ขึ้นกล้อง
ตรงนี้เริ่มที่นี่เลย
ตรงนี้เป็นพื้นที่
ตรงนี้ก่อน
living นะคะก่อนจะเข้าห้องนอนต่างๆนะคะก็จะมีพื้นที่ด้านนี้สามารถ กล้องยังไม่มาเดี๋ยวแป๊บนึง
มาได้เลยไม่เป็นไร
ค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็สามารถจัดสรรเป็นที่ทำงานได้หรือจะทำห้องพระได้
ห้ องพระได้ ก็จะได้
ทิศก็เป็นทิศมงคลหัน ทิศเหนือก็วาง หิ้งพระได้
ค่ะ
กั้นเป็นห้องพระ
ทำเป็นกั้นไปเลยกั้นเป็นห้องพักนะคะสำหรับคนที่ธรรมะธรรมโมอย่างพี่นะคะเหมาะมากๆนะคะตอนนี้เราจะเริ่มที่ห้องนอนเลยนะ
ใช่ค่ะ ยิ้มอ่อน
ในระหว่างที่ดิฉันพูดอวยตัวเองหันไปเห็นตากล้องจะมีความยิ้มอ่อนยิ้มมุมปากนะคะนั่นหมายถึงว่าเป็นการสนับสนุนนะเห็นด้วยกับเรา
ค่ะ ค่ะอันนี้เรามาที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ตอนนี้ตัวห้องเนี่ยสามารถออกระเบียงได้
คือพี่จะพยายามเปิดให้ลมมันเข้าเพราะว่าพื้นที่มัน ตอนนี้อากาศกำลังดีโอเคนุ่น
ค่ะโอ้ลมเย็นอันนี้พื้นที่ห้อง Master Bedroom นะคะด้านนี้ก็จะมีพื้นที่ทำ Walk-in Closet ได้ทำตู้เสื้อผ้า built-in ได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำในตัวได้
ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะคะ ดีไซน์ของห้องน้ำก็จะเหมือนกันในทุกๆที่ที่เราเข้าไปรีโนเวทนะคะก็จะดีไซน์ใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็กระเบื้องก็จะปูจรดฝ้าเหมือนกันเช็ดทำความสะอาดนะคะล้างดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะแล้วก็ห้องน้ำอันนี้คือใหญ่มากนะคะเพราะปกติเราไปก็จะอยู่ประมาณนี้ แค่พอแบบอาบน้ำ ประกอบกิจ <laughs> นะคะแล้วก็ชั้นบนนะคะจะในห้องนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อนะคะสำหรับเป็นประตูด้านนอกด้วยทางฝั่งนี้ จะเอ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาห้องนอนที่2นะคะห้องนี้ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะสามารถวางเตียง
<laughs>
king size ได้ค่ะ อันนี้จะ12ประมาณ12ตารางเมตรค่ะวางเตียง king size แล้วก็วางตู้ได้แบบสบายค่ะ
แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากเมื่อกี้นะคะถ้าจากห้องนอนหลักแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีระเบียงในห้องนอนที่2นี้เราก็ทำระเบียงนะคะไว้ให้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติบ้านส่วนใหญ่จะ
ระเบียงเดียวห้องนอนหลักมีระเบียง
ระเบียงเดียวใช่แล้วก็กว้างด้วย
อันนี้มีห้องนอน2ก็มีระเบียงด้วยค่ะ
พื้นที่ห้องก็กว้างกว้างมาก่
ใช
ได้ถึง 3.5 คูณ 4 เมตรได้
ค่ะประมาณ 12ตารางเมตร
ถือว่า ใช่ ถือว่าใหญ่เลยแหละ
ใหญ่ใหญ่
ก็
ก็
ถ้าใครได้หลังนี้คุ้มใครได้หลังนี้คุ้มพี่บอกเลย
คุ้มกับ ก็คือ 300ตารางเมตรนี่ไม่เกินจริงนะคะ
ตอนแรกราคา 4.19 พี่ว่ามันก็ว้าวแล้วนะแต่พอวันนี้มันมีส่วนลดมาอีก 200,000 เนาะมันก็ถือว่าแบบ
ไปได้อีก เราถูกได้กว่านั้น
และอันนี้เป็นห้องนอนที่3นะคะ นี่เราเปิดหน้าต่างไว้ลมมันก็จะมาตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนที่3นะคะก็คืออันนี้ก็
นี่ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับห้องนู้นเพียงแต่ว่าห้องนี้จะไม่มีระเบียง
ใช่
ค่ะ
ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ก็วางเตียง5ฟุต6ฟุตได้สบายเลย
ใช่ค่ะ
ในบางหลังที่เราไป present เนี่ยก็จะเห็นว่าเต็มที่ก็จะวางได้ประมาณ5ฟุตก็เกือบจะเต็มพื้นที่ห้องแล้ววางตู้เสื้อผ้าก็เต็มแล้วแต่อันเนี้ยได้ถึง6ฟุตเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ สมัยนี้5ฟุตก็ยังดูแบบไม่สุดอะทำอะไรต้องสุดต้อง6เท่านั้น
ค่ะ
นะคะ
ฟาดมากแม่
สวัสดีนะคะคุณรจนา สำหรับใครที่มานะคะยังไม่ได้ร่วมสนุกกับเรานะคะสามารถร่วมสนุกกับเราได้นะคะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนตอบถูกแล้วนะคะ รางวัลเรามีพอไหมเนี่ยหรือเราอยากจะเพิ่มอะไรไหม
โอ้สวยและรวยมาก
ใช่ตามภาษาเก๋ๆตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเราโบกับน้องนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไป
อย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ
อุ้ยมีคนตอบถูกแล้วน้องนุ่น
ใช่แม่ถามง่ายไป
เราถามง่ายไป น้องถามง่ายไปแน่เลยหรือว่าเขาอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วบางคนรอฟังข่าวดีจากเราอยู่ นะคะ โอเค ก็ยังติดตามสำหรับ คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าเพิ่งเข้ามาเห็นไลฟ์นี้ครั้งแรกเนี่ยก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Bangkok Asset โดยการติดตามนะคะกดถูกใจนะคะในเว็บเพจของเราได้ก็คือ Bangkok Asset นะคะผู้ศูนย์รวมบ้านมือสองของเรานั่นเองนะคะเพจของเรา ติดตามถึงตอนนี้ 300,000 กว่าจะ 400,000 แล้วไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะ
ยอดเราขึ้นทุกปี
ทุกเดือนดีกว่าทุกเดือนก็ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์เราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะไปตามกลุ่มหรือตาม โซเชียลต่างๆนะคะก็ทำให้
ใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่รู้จักเรามากขึ้นด้วยนะคะกอบกับของเรานี่เปิดมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่
เข้าปีที่11แล้ว
มั่นใจได้เลย
ก็ เราก็จะเกิดมาจาก เกี่ยวกับเรื่องของการรีโนเวทบ้านที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็การดีไซน์ที่ทันสมัยอันนี้ไม่ใช่เราอวยตัวเองนะมันเกิดจากที่เรา ได้รับคำชื่นชมมาจากลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ ของราคานี่ลูกค้าแทบไม่ต้อง survey เลยเรา survey มาให้แล้วค่ะถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
ใช่ค่ะและหลังนี้ก็พิเศษเนาะ 4.19 ว่าถูกแล้วนะคะวันนี้สนนราคาที่ 3.99 ถือว่าถูกมากๆใครได้ไปถือว่าคุ้มนะ
ใช่ค่ะ ใช่แถวนี้นี่ได้ทาวน์เฮาส์นะแม่
ก่อน อ๋อใช่ใช่ทาวน์เฮาส์นะคะ
ทาวน์เฮาส์หลังมุม
อ่ะสุดหลังมุมแค่นั้นเองแต่อันนี้ได้ถึงบ้านเดี่ยวเลย
ใช่นี่ได้บ้านเดี่ยวสี่จอดค่ะ
แล้วก็พื้นที่ฟังก์ชันแบบใหญ่โตมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งต่อเติมต่อครัวหรือว่าทำโรงจอดรถเพิ่มนะคะอะไรเลยทางเราดูแลให้หมดแล้วรวมถึงการบริการหลังการขายนะคะเราก็จะมีเป็นเจ้าเดียวเลยนะคะที่ออกใบรับประกันสินค้าให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้กับบ้านทุกหลังที่เราเข้าไปรีโนเวทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบพิเศษสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อบ้านกับเราเพื่อให้อุ่นใจสบายใจในเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยนะคะติดตามไลฟ์เราแล้วแล้วก็มาดูทีหลังหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะแชร์ไลฟ์นี้ไว้ในหน้าเพจของเรานะคะรวมถึงเบอร์โทรของเราสองคนที่จะทิ้งไว้สำหรับคนที่ชมไลฟ์แล้วติดต่อมาเพื่อจะอยากชมบ้าน
วันที่ติดต่อ
เห็นด้วยตาเปล่าเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันดีจริงเปล่าเซลโมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เราสองคนนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ของพี่โบนะคะเบอร์โทรที่ติดต่อนะคะก็จะเป็นเบอร์โทร 083-246-6526 ค่ะอีกเบอร์อีกครั้งนะคะ 083-246-6526 ค่ะ
ค่ะนุ่นนะคะ 0954646526 ค่ะ 0954646526 ค่ะ
เขาบอกว่าให้กล้องหันไปรอบๆหน้าบ้านให้ดูบรรยากาศรอบบ้านหน่อยทางด้านนี้ได้ไหมทางด้านนี้ไป ด้านนี้ อันนี้นะคะเป็นพื้นที่ก็ถนนกว้างค่ะถนนหน้าบ้านกว้างเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีใครจอดรถหน้าบ้านด้วยเพราะฉะนั้นก็จะสะดวกในส่วนของเนี่ยบริเวณของเรา โหยิ่งช่วงเวลานี้ลมยิ่งมานะนุ่นเนาะ
ลมดี แล้วก็ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ
เราเลือกถูกเวลามากเลยนะเพราะตอนแรกพี่กังวลว่าแบบเวลานี้จะทำให้แดดจะร้อนไปไหมแต่ก็ไม่นะ
ใช่
เห็นไหมคะถนนหน้าบ้านโล่งเลยในส่วนรถที่จอดอยู่อันนั้นเป็นรถเพื่อนบ้านที่เขาแบบมีแขกมานะคะ
ค่ะสำหรับใครที่ เฉลยนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
ตัวบ้านเนี่ยห่างจากหน้าโครงการ 250 เมตรค่ะ
ไม่ว้าวเลยอะนุ่น
มี
แบบเอาใหม่สิแบบแท
อ๋อ
นเฉลยนะคะ
ค่ะ
คำตอบคือ
250 เมตรค่ะ
เย้โอ้ทำไมพี่เวอร์จังเลย <laughs> นุ่นวันหลังพี่ขอเป็นคนเฉลยเองได้ไหมอ่ะ
หนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
มันไม่ระทึกเลยอ่ะมันไม่เร้าใจคนวัยแบบวัยรุ่นอย่างพี่นะคะพี่ชอบความตื่นเต้นนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ติดตามไลฟ์นี้แล้วก็สนใจจะเข้ามาชมบ้านนะคะ ก็แจ้งว่ามาจากไลฟ์นี้ได้ราคาไปเลยค่ะ 3.9
เดี๋ยวนะคะมีผู้ชมทางบ้านนะคะพิมพ์มาว่านุ่นกับโบมาแล้วเจนไม่มาเหรอคะเจนมาค่ะเจนมาค่ะแต่เป็นเจน
เจนลาป่วย
ไม่เป็นเจนยานทิพย์อ่ะ
<laughs>
<laughs> เขาบอกบ้านนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยค่ะ
ใช่ ค่ะ
จริงๆก่อนเราเปิดไลฟ์อะค่ะต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยฮอตอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ยังไม่ไลฟ์เพราะว่าเมื่อกี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้เองก็เพิ่งมีลูกค้านะคะแวะมาชมบ้านของเรานะคะก็มีเซลล์ท่านอื่นพามาชมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลูกค้ามาดูบ้านนะคะ ใช่
รีบตัดสินใจนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะพื้นที่ใช้สอยเยอะๆแล้วก็ราคาที่ไม่ถึง5ล้านนะคะแนะนำเลยไม่ถึง4ล้านแล้วสิวันนี้
ใช่ไม่ถึง4 ล้านเราไม่ถึงหลักสี่แล้วแม่
ไม่ถึง 4ล้านแล้วนะคะ ปกตินะคะต้องบอกอย่างนี้ ถ้าคุณมีเงินประมาณสัก4ล้านไม่เกิน4ล้านคุณอยากได้บ้านเดี่ยวนะคะคุณต้องไปเส้นวงแหวนกาญจนาภิเษกหรือว่าเส้นบางใหญ่ซิตี้นะคะตรงนั้นนะคุณจะได้บ้านเดี่ยวแน่นอนแต่ถ้าเกิดเข้ามาในส่วนของเมืองใกล้เมืองแจ้งวัฒนะเองหรือว่าใกล้ในส่วนของอำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ย
ค่ะ
ในราคานี้ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเนี้ยถือว่าเป็นหลังพิเศษจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวราคาถูกนี่ สนใจ
คุณภาพดีด้วย
แนะนำโครงการนี้เลย
แนะนำนะคะลภาวัน 9แห่งนี้ค่ะโอเคงั้นวันนี้นะคะก่อนจบไลฟ์นะคะก็เราสองคนต้องขอบคุณนะคะแฟนเพจทุกคนที่ติดตาม
ใช่
ไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ยอดก็ไม่ได้ตกลงไปเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
เปรียบเสมือนความสวยของเรา
ลูกค้าน่าจะทำงานอยู่
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการบ้านนะคะอยู่พอดีแล้วราคางบประมาณนี้ก็ฝากแนะนำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าเราจะไปไลฟ์กันที่ไหนนะคะติดตามในหน้าเพจ Bangkok Asset นะคะ ศูนย์รวมบ้านมือสองได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นไปแล้วเนาะ
วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะงั้นไว้เจอกันใหม่นะคะกับน้องนุ่นและพี่โบนะคะ
น้องโบพี่โบ
น้องโบ
<laughs> อยากน้องไม่เอาเอาพี่โอเค
ให้นุ่น โอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ